สำหรับวันนี้ ก็จะขอนำเรื่องอภิสุสองสหายด้วยกัน เมื่อเล่าสู่กันฟังเพื่อเป็นการศึกษา ความจริงพระสูตรตอนท้ายๆนี้ผมถือเป็นการศึกษาเป็นสำคัญ เรื่องนี้ก็มีอยู่ว่าเมื่อองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เมื่อทรงเสด็จประทับยับยั้งสำราญอิริยาบถ ปรากฏว่า อยู่ในพระเชตวันมหาวิหาร ในตอนนั้นองค์สมเด็จพระวิชิตมารทรงปรารภภิกษุสองสหาย แล้วจึงได้ทรงตรัสพระธรรมเทศนาว่า พระหุมปิเจสหตัง ทาสมาโนเป็นต้น ความพิสดารในเรื่องนี้มีอยู่ว่ามีกุลบุตรสองคน เป็นชาวเมืองสาวัตถี แล้วก็เป็นเพื่อนกัน วันหนึ่งได้ไปฟังพระธรรมเทศนาขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ฟังแล้วเกิดความเลื่อมใสใคร่จะบวช จึงได้พากันละกามทั้งหลายหมายความละการครองเรือน ลาเมียบวช เอางี้ดีกว่า ภาษาบาลีทั้งหมดละกามทั้งหลาย แปลว่าลาเมียบวช ละรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัส และอารมณ์ที่เนื่องในกามารมณ์ ตั้งใจถวายชีวิตในพระพุทธศาสนา อย่างนี้เรียกอุรังทัตวา ถวายอกแก่พระศาสนาคือยอมตายในพระศาสนา ความจริงพระสองรูปนี้ถ้าจะดูกันไป ก็คล้ายๆกับพระวัดเราในปีนี้คือปี 2520 มีพระตั้งใจบวชในประเภทยอมกายถวายชีวิตในพระพุทธศาสนามากผมปลื้มใจ เพราะว่าท่านทั้งหลายมีความเข้าใจในศาสนาขององค์สมเด็จพระจอมไตร ถึงกับละผลประโยชน์ที่พึงได้ทั้งลาภทั้งยศ และสรรเสริญสุขอันเป็นโลกีวิสัย ที่ว่าท่านทั้งหลายมีทุนใหญ่ในการอุปสมบทบรรพชา ผลที่จะพึงได้ข้างหน้าถ้าอารมณ์กรรมที่เป็นอกุศลไม่เข้ามาดลใจ ท่านทั้งหลายก็ผมคิดว่าคงจะเข้าใจในพระศาสนาถึงที่สุด อันนี้อย่าพยากรณ์มากไปนะผมพูดแค่นี้ เป็นอันว่าเมื่อท่านตั้งใจถวายชีวิตไว้ในพระพุทธศาสนาแล้ว ก็ขอบวช บวชแล้วอยู่ในสำนักของอาจารย์ครบ5 พรรษา คือในระหว่างยังไม่ครบ5 พรรษานี่เขาเรียกยังไม่เรียกว่านิสัยมุตตกะ ยังต้องอยู่ในการอบรมของพระอุปัชฌาย์อยู่ อุปัชฌาย์ในสมัยนั้นท่านปฏิบัติตนแบบนี้เมื่อบวชกุลบุตรกุลธิดาแล้ว ก็ตั้งใจอบรมสั่งสอน ไม่ใช่อุปัชฌาย์เต่า สมัยนี้เป็นอุปัชฌาย์เต่าสมด บวชให้แล้วก็แล้วกันไปจะไปอยู่ไหนก็ช่างจะมีความประพฤติเป็นยังไงก็ช่าง เอาอย่างเดียวว่าปีหนึ่งเขาได้บวชมากเป็นสำคัญ นี่ไม่ใช่นินทานะครับเรื่องมันจริง แต่สมัยนั้นพระที่บวชยังอยู่ในเกณฑ์ยังไม่พ้น5 พรรษาต้องอยู่ในสำนักของอุปัชฌาย์ อุปหรือว่าอยู่ต่างออกไปอุปัชฌาย์ต้องตามสั่งสอนอยู่เสมอเมื่อครบ5 พรรษาแล้วเขาเรียกว่านิสัยมุตตกะ นิสัยมุตตกะนี่ก็พ้นเขตที่ต้องอุปัชฌาย์จะต้องควบคุมแต่ว่าทั้งนี้ต้องมีความรู้ดีมีความประพฤติดี เมื่อท่านทั้งสองนี้บวชครบ5 ปีแล้ว จึงเข้าไปเฝ้าองค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้ว ทูลถามถึงธุระในพระศาสนา ได้ฟังวิปัสสนาธุระและคันถธุระที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแสดงให้ปรากฏโดยพิสดาร ในจำนวนพระภิกษุสองรูปนั้นก็รูปหนึ่ง กราบทูลก่อนว่า ภันเตภควาข้าแต่องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าผู้เจริญพระพุทธเจ้าข้า ข้าพระองค์บวชตอนนี้มันแก่ซะแล้ว ถ้าจะขืนเรียนคันถธุระคือเรียนศึกษาวิชาความรู้ในพระไตรปิฎก และทำภารกิจอื่น มากเห็นจะไปไม่ไหว ชีวิตจะไปไม่รอดขอเรียนวิปัสสนาธุระเพื่อหวังมรรคผลต่อไป องค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาก็ทรงอนุมัติ และก็ทูลขอสมเด็จพระผู้มีพระภาคตรัสวิปัสสนาธุระ พระผู้มีพระภาคเจ้าก็ทรงสอนวิปัสสนาธุระตั้งแต่ต้นจนถึงอรหัตผล ว่าท่านรับคำสอนเพียงครั้งแรก และก็เป็นครั้งสุดท้าย นำมาคำสอนนั้นไปพากเพียรพยายามอยู่ในป่า จนกระทั่งบรรลุอรหัตผลพร้อมไปด้วยปริสัมภิทาญาณ นี่สมัยก่อนเขาศึกษากันแบบนี้นะ ฟังคำสอนกันเพียงครั้งเดียว จำแล้วก็นำไปประพฤติปฏิบัติ หาทางตัดกิเลสให้เป็นสมุจเฉทประหาร ในที่สุดท่านก็เป็นอรหันต์พร้อมไปด้วยปฏิสัมภิทาญาณ ฝ่ายภิกษุอีกองค์หนึ่ง คิดว่า เราจะบำเพ็ญคันธธุระ คือจะศึกษาพุทธพจน์บทพระบาลีให้ครบถ้วน ยังได้เรียนพุทธพจน์คือพระไตรปิฎกโดยลำดับ เรียนจบพระไตรปิฎก แล้วก็กล่าวสรพัญญะในสถานที่ที่ตนไปแล้ว ไอ้สรพัญญะเนี่ยว่าภาษาตามธรรมดาธรรมดา ก็คือไปที่ไหนก็ตามกล่าวธรรมะ ตามที่ศึกษามาแล้วจากบาลี และจากตำรา แล้วก็เที่ยวสอนบรรดาภิกษุทั้งหลาย500รูป ได้เป็นคณาจารย์ใหญ่18คณะ คือกลุ่มที่เป็นลูกศิษย์ของท่านมีประมาณ500รูปแบ่งเป็นพรรคพวกก็เป็นคณะได้18คณะคือพระอยู่กันเป็นกลุ่มๆ18กลุ่มนี่มีประมาณ500รูปด้วยกัน ภิกษุทั้งหลายเหล่านั้น สำหรับภิกษุอีกองค์หนึ่ง บรรดาภิกษุทั้งหลายท่านกล่าวอย่างนี้นะ นอกจากภิกษุที่เป็นคันถธุระ แล้วก็มีพวกภิกษุอีกพวกหนึ่งพระอีกพวกหนึ่ง เมื่อเรียนกรรมฐานมาบวชในสำนักขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้ว เรียนในกรรมฐานในสำนักของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเสร็จ ก็ไปสู่ที่อยู่ของพระเถระผู้เป็นฝ่ายวิปัสสนาธุระ นี่ไม่ได้หมายถึงว่าภิกษุ500รูปพวกนั้นนะเป็นพระอีกพวกหนึ่ง พระ500รูปนั้นบวชเพื่อศึกษาพระปริยัติ เรียนให้จบตามคัมภีร์แล้วไปเที่ยวเบ่งกับชาวบ้าน ว่าฉันจบชั้นนั้นฉันจบชั้นนี้แล้วมีภิกษุอีกพวกหนึ่ง เรียนกรรมฐานจากองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้ว ก็ไปสู่สำนักของพระอาจารย์ผู้วิปัสสนาธุระ ไปถึงแล้วพระคุณท่านรูปนั้น ในฐานะท่านที่เป็นอรหันต์ปฏิสัมภิทาญาณ ท่านก็ให้โอวาทของท่าน ตามที่ท่านได้บรรลุมาแล้ว ภายในไม่ช้าบรรดาพระภิกษุทั้งหลายเหล่านั้นก็ได้บรรลุอรหันต์หมด ต่อมาเมื่อเวลาออกพรรษา นี่พากันนมัสการพระเถระได้กราบเรียนว่าท่านผู้เจริญครับ กระผมทั้งหมดนี้ใครจะเฝ้าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระเถระจึงได้กล่าวว่าไปเถิดท่านผู้มีอายุ เมื่อไปแล้วถวายบังคมพระศาสดาสมเด็จพระบัณฑิตแก้วแล้ว จงไปนมัสการพระอาสีติมหาสาวกคือพระสาวกผู้ใหญ่80รูป สาวกนี้พระพุทธเจ้าแบ่งเป็นหลายชั้นคือหนึ่งอัครสาวกเบื้องขวาได้แก่พระสารีบุตร สองอัครสาวกเบื้องซ้ายได้แก่พระโมคคัลลาอาคะแปลผู้เลิศคือเป็นสาวกผู้เลิศกว่าสาวกอื่นทั้งหมด สำหรับอสีติมหาสาวกอันนี้ท่านเรียกว่ามหาสาวกคือพระสาวกผู้ใหญ่ มีอยู่80รูป นอกจากนั้นก็เป็นพวกเอตตะคะเป็นผู้เลิศด้านนั้นด้านนี้แล้วก็มีปกติสาวก เป็นอันว่าทั้งหมดก็เป็นพระอรหันต์เหมือนกันแต่ความรู้ความสามารถพิเศษต่างกัน ท่านบอกว่านมัสการพระมหาเถระ80รูปตามคำของเรานะ แล้วก็จงบอกกับพระเถระผู้เป็นสหายของเราด้วยว่า ท่านอาจารย์ของกระผม ฝากการนมัสการใต้เท้ามาด้วย เมื่อสั่งการแล้วก็ส่งไปคืออนุญาตให้ไป บรรดาภิกษุทั้งหลายเหล่านั้นไปสู่วิหารถวายบังคมองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แล้วก็นมัสการพระอสีติมหาสาวกแล้ว ก็ไปสู่สำนักพระคันธิกะเถระคือพระคันธิกะคันธธุระนั่นแหละ ชื่อท่านไม่ได้ชื่ออะไรก็ไม่รู้ท่านเป็นฝ่ายคันธธุระพระบาลีที่เรียกว่าพระคันธิกะเถระ นั่นก็เรียนให้ทราบว่าท่านก็รับท่านอาจารย์ของพวกกับผม ฝากมานมัสการใต้เท้าก็รับ นี่พระเถระผู้คันธิกะคันธเถระองค์นี้จึงถามว่าอาจารย์ของเธอเป็นใคร ภิกษุทั้งหลายเหล่านั้นก็กราบเรียนว่าอาจารย์ของผมก็คือภิกษุผู้เป็นสหายของใต้เท้าที่บวชพร้อมกันครับ เมื่อพระเถระฝ่ายวิปัสสนาธุระ ส่งข่าวมาเยี่ยมอยู่เรื่อยๆหมายความลูกศิษย์ของท่านที่เป็นพระอรหันต์ มาเฝ้าของพระพุทธเจ้าทุกรุ่นก็ส่งข่าวมานมัสการ ตอนนี้ภิกษุที่เป็นคันธธุระชักจะทนไม่ไหว นี่เสียกระดาษ คันธธุระนี่เสียกระดาษไม่มีอะไรดี ถือตนถือตัวตัวเป็นสำคัญ อดทนอยู่ได้สิ่งการเล็กน้อยต่อมาชักทนไม่ไหว ก็ดูต่อไปไม่ได้ เมื่อพวกอาคันตุกะภิกขุมาเรียนบอกว่าพระอาจารย์ของผมฝากมานมัสการใต้เท้า ยังได้ถามว่าอาจารย์ของพวกท่านเป็นใคร เมื่อภิกษุทั้งหลายเหล่านั้นกราบเรียนว่าเป็นพระอาจารย์ผู้เป็นสหายของใต้เท้าบวชพร้อมกัน ตอนนี้ความมานะความถือตัวก็เกิดขึ้นใจเลว ท่านยิ่งกล่าวว่าที่ท่านอยู่กับอาจารย์ของท่านเรียนอะไรกันมาบ้าง ท่านได้เรียนพระสูตรพระวินัย และก็พระวิธรรมหรือว่าจบพระไตรปิฎก หรือว่าจบอย่างใดอย่างหนึ่งบ้างหรือเปล่า บรรดาภิกษุทั้งหลายเหล่านั้นท่านเป็นอรหันต์ พอภิกษุพูดเสือกระดาษคันธาตุระถามอย่างนั้นท่านก็นิ่ง และพระคันธาตุระนั่นก็คิดว่านี่สหายของเรา เมื่อบวชไม่เคยเรียนหนังสือหนังหา ตำรับตำราก็ไม่เคยดู ไม่รู้จักแม้แต่คาถาประกอบปฏิสงบท ถือปังสกุลเข้าป่า ตั้งแต่บวชแล้ว ยังสามารถมีลูกศิษย์ลูกหามากมายขนาดนี้ ในการที่เธอมาหาเราเราจะถามปัญหาดู นี่สันดานของอำนาจกิเลสมันเป็นอย่างนี้ ต้องถือว่าเป็นสันดาน เรียนแต่ตำราแต่ว่าจิตใจมันสะอาดความสกปรกของจิตความถือตัวถือตนเกิดขึ้น เห็นเพื่อนมีลูกศิษย์มากแต่ความจริงท่านมีลูกศิษย์มากแต่ก็คิดว่าไม่มีใครเลิศกว่าท่าน ความจริงนิสัยองค์นี้คล้ายๆพระเทวทัต แล้วผมจะนำเรื่องพระเทวทัตมาเล่าให้ฟังในอย่างย่อๆซึ่งกล่าวว่าในการต่อมาพระเถระฝ่ายวิปัสสนาธุระ ได้เข้ามาเฝ้าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้ว เก็บบาตรจีวรไว้ในสำนักของพระอาจารย์ผู้สหายกัน นี่ก็เลยไปนมัสการพระพุทธศาสนาพระพุทธเจ้า และก็ไหว้พระสีติมหาสาวก ทั้ง80รูป สาวกผู้ใหญ่ สำหรับพระคันธธุระนั้น เมื่อไหว้แล้วก็กลับมาสู่สำนักของพระผู้เป็นภิกษุสงฆ์ที่เป็นทหารคือพระอาจารย์คันธธุระ หลับลำดับนั้นพระอาจารย์คันธธุระนั้น ให้ภิกษุทั้งหลายคือลูกน้องของตนทำวัดแก่ท่านแล้ว ถืออาสนะมีขนาดเท่ากันถือว่าเพื่อนกันนี่แกจะเบ่งกับฉัน ไอ้คำว่านั่งเท่ากันนะใจไม่เท่าคิดว่าตัวเด่นกว่าเพราะว่าเพื่อนไม่เคยเรียนอะไรมาตัวเรียนแล้ว เมื่อนั่งแล้วก็ตั้งใจจะถามปัญหาพระอรหันต์ ท่านกล่าวว่าในขณะนั้นองค์สมเด็จพระวิชิตมารทรงทราบ ว่าพระคันธาธุระภิกขุรูปนี้จะพึงเบียดเบียนบุตรของเรา ผู้มีรูปเห็นปานนี้คือมาคำว่ารูปหมายความผู้ทรงคุณสมบัติสูงถึงปานนี้แล้ว ถ้าเธอเบียดเบียนแล้วเธอจะตกในนรกในเวจีมหานรก ได้อาศัยความที่พระองค์ทรงเอ็นดูเธอเกรงว่าเธอจะลงนรก จึงได้ทำประหนึ่งว่าเสด็จเที่ยวจาริกไปในวิหาร ครั้นเสด็จถึงสถานที่เธอทั้งสองนั่งแล้วประทับนั่งเหนืออาสนะที่เธอจัดไว้ ตามพระบาลีที่กล่าวว่าพระจะอยู่ที่ไหนก็ตาม จะต้องจัดสถานที่พิเศษไว้ที่หนึ่งเพื่อเป็นที่ประทับขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าประทับนั่งเหนืออาสนะที่พระคันธธุระจัดไว้ถวายแล้ว เวลาเมื่อประทับนั่งเสร็จจึงได้ตรัสถามปัญหา ในปัญหาแรกที่พระพุทธเจ้าถามก็คือปฐมฌาน กับพระคันธธุระ เมื่อพระคันธธุระถูกถามตอบไม่ได้ ท่านตรัสถามปัญหา ในรูปสมาบัติคือฌานที่สองที่สามที่สี่ และอรูปสมาบัติคือรูปฌานที่หนึ่งได้แก่เออากาสานัญจายตนะ ที่สองได้แก่วิญญาณานัญจายตนะที่สามเรียกอากิญจัญญายตนะที่สี่เรียกว่าเนสัญญานาสัญญายตนะ การถามของพระพุทธเจ้า ถามถึงอารมณ์ที่เข้าถึง ไม่ได้ถามตามหลักวิชา ให้อย่างนี้ผู้ปฏิบัติได้จึงจะตอบได้ เป็นอันว่าตั้งแต่ฌานที่สองเป็นต้นไปพระคันธธุระ ตอบไม่ได้สักข้อเดียว สำหรับพระวิปัสสนาธุระตอบได้ทูลถวายได้ทั้งหมด ลำดับนั้นสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า จึงตรัสถามปัญหาในพระโสดาปัตติมรรคกับเธอ พระคันธธุระก็ตอบไม่ได้ แต่ว่าท่านวิปัสสนาธุระตอบได้ เมื่อตอบได้แล้วพระพุทธเจ้าก็ถามปัญหาสกิทาคานาคาอรหัตผล พระวิปัสสนาธุระก็ตอบได้หมดพระคันธธุระตอบอะไรไม่ได้เลย นี่ฟังดูให้ดีนะพวกเราก็เหมือนกัน ศึกษามาแล้วอย่าเอาตำราไปเที่ยวเบ่งกัน ดูความบริสุทธิ์ของจิตนี่ท่านวิปัสสนาธุระท่านไม่เคยอ่านตำรา แต่ได้ว่าเมื่อเป็นอรหันต์แล้วก็ตอบได้หมดเป็นสิ่งไม่เกินวิสัยเพราะเป็นผลที่พึงได้ทางจิตปัญญามันเกิดเอง ถ้าเราถือแต่ตำราเป็นสำคัญก็ทางลงนรกมันมากเพราะทะนงตัวทะนงตน กล่าวกันต่อไปว่าองค์สมเด็จพระทศพลทรงชมว่าดีละดีละ แล้วก็ตรัสถามปัญหาถึงในมรรคที่เหลือทั้งหลายโดยลำดับ พระคันธาธุระก็ไม่ได้ตอบไม่ได้ ส่วนพระขีณาสพคือพระวิปัสสนาธุระทูลตอบปัญหาได้ตอบได้ทั้งหมด เมื่อท่านถามมาเท่าไรตอบได้ทั้งหมดจำให้ดีนะว่าผลแห่งการปฏิบัตินี่มันเกิดปัญญาเพราะประสบการณ์มาเอง พระศาสดาได้ให้สาธุการแก่พระศรีขีณาสพในฐานะทั้งสี่ บรรดาเทวดาทั้งหมดก็ตั้งต้นตั้งแต่ภูมิเทวดาถึงพรหมโลก นาคและครุฑ เมื่อฟังคำสาธุการขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วก็ให้การสาธุการเหมือนกันสาธุนี่แปลว่าดีละ ทรงชมว่าดีเธอตอบได้ ทีนี้มาผู้อันเตวาสิกและสัทธิวิหาริกพูดง่ายๆคือลูกศิษย์ของพระคันธธุระ ที่อยู่ในสำนักและนอกสำนัก ได้ฟังคำสาธุการนั้นแล้วจึงยกโทษองค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้ว นี่ท่านฟังแล้วก็ดูให้ดีนะแม้แต่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะพระทั้งหลายยังนินทาได้ นี่พวกเราถ้าถูกพระด้วยกันนินทาถูกชาวบ้านนินทาก็จงอย่าสนใจ ว่าองค์สมเด็จพระจอมไตรดีกว่าเราตั้งหลายล้านเท่าพระองค์องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ายังถูกพระนินทา แล้วเขายกโทษองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าว่าพระศาสดาทรงทำกรรมอะไรนี่ พระองค์ได้ประทานสาธุการแก่พระวิปัสสนาธุระ ผู้ไม่รู้อะไรในฐานะทั้งสี่ ส่วนอาจารย์ของพวกเราเป็นผู้ทรงจำพระปริยัติที่ทำไว้ได้ทั้งหมดทรงพระไตรปิฎกทั้งสามประการ เป็นหัวหน้าพระภิกษุประมาณ500รูปพระองค์ไม่ได้ทรงชมเชยให้ความสุขให้ความสรรเสริญเลย นี่ฟังพระนรกท่านหาท่านพูดกันนินทาพระพุทธเจ้า ความจริงนี่เมาอยู่ในกระดาษอย่างเดียวเมาในตำรา ลำดับนั้นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ทรงตรัสถามภิกษุทั้งหลายเหล่านั้นว่า พวกเธอทั้งหลายกล่าวพูดเรื่องอะไรกัน เมื่อภิกษุทั้งหลายเหล่านั้นกราบทูลในความนั้นให้ทรงทราบแล้ว สมเด็จพระบัณฑิตแก้วจึงได้มีพระพุทธฎีกาตรัสว่าภิกษุทั้งหลาย อาจารย์ของพวกเธอ มีสภาพเหมือนกับบุคคลผู้รักษางัวทั้งหลายโคทั้งหลาย เพื่อค่าจ้างในศาสนาของเราเท่านั้น ส่วนบุตรของเราเช่นกับ เหมือนเป็นมีสภาพเหมือนเจ้าของผู้บริโภคปัญจโครสตามชอบใจ หมายความนมของโคมีรสห้าอย่างกินตามชอบใจ พระที่เรียนแต่ตำราอย่างเดียวทรงเป็นพระไตรปิฎกเหมือนกับคนเฝ้าโคไม่ได้กินอะไรเลย ดังนี้แล้วองค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วจึงทรงตรัสบาทประคาถาว่านรชนกล่าวพระพุทธพจน์ คำว่าพุทธพจน์คือบทพระบาลีที่พระพุทธเจ้าทรงสอน อันมีประโยชน์เกื้อกูลแม้มาก แต่ถ้าว่าเป็นผู้มีความประมาทแล้วไม่ทำตามพุทธพจน์นั้น เขาย่อมไม่ได้เป็นผู้มีส่วนแห่งสามัญญผล คำว่าสามัญญผลก็คือ ผลคือคุณเครื่องความเป็นสมณะ นี่หมายความเรียนรู้แล้วต้องปฏิบัติด้วยไม่ใช่อวดรู้อย่างนั้นอวดรู้อย่างนี้แต่ตัวเลว ท่านกล่าวต่อไปว่าเหมือนคนเลี้ยงโคนับโคทั้งหลายของชนเหล่าอื่น คือคนเลี้ยงโคเขาจ้างให้เลี้ยงโคเช้าก็มานับว่าโคมีกี่ตัว เย็นเวลาจะเข้าคอกก็ดูโคมีกี่ตัวมันครบหรือไม่ครบ ย่อมเป็นผู้ไม่มีส่วนแห่งปัญจโครสเลี้ยงโครับจ้างเขาไม่ได้กินน้ำนมของโคนั่นเอง หากว่านรชนกล่าวพุทธพจน์มีประโยชน์เกื้อกูลแม้น้อย แต่เป็นผู้มีปกติประพฤติธรรมสมควรแก่ธรรมแล้ว เขาละจากราคะโทสะและโมหะ แล้วรู้ชอบมีจิตหลุดพ้นด้วยดี ความหมดความยึดถือในโลกนี้ และในโลกหน้า เขาย่อมเป็นผู้มีส่วนแห่งสามัญญผลคือความเป็นสมณะ ท่านกล่าวตามพระบาลีว่าเมื่อองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดงพระธรรมเทศนาตอนนี้จบ คนแปลมากได้บรรลุอริยบุคคลมีพระโสดาบันเป็นต้น เป็นนั้นว่าเทศนามีประโยชน์มาก สำหรับเรื่องนี้เป็นคติเตือนใจ ว่าเราท่านทั้งหลายที่จะดีกันได้นี่ไม่ใช่ถือตำราเป็นสำคัญ ผมคิดว่าในสมัยหนึ่ง ในสำนักของเรานี่ก็มี มีพระที่ไม่รู้จักประมาณตัว และได้ว่าคิดว่าตัวเองเป็นผู้เลิศ เบียดเบียนบุคคลอื่นให้รับความลำบาก ถือเหตุแต่เพียงว่ามีตำรับตำราเป็นเครื่องดู เป็นผู้ควบคุมหลักสูตร พระประเภทนั้นก็เป็นประเภทกับท่านคันธธุระนั่นเอง เรียกว่าเป็นคนเลี้ยงวัวแต่ไม่ได้กินน้ำนมของวัว และว่าสมัยนี้ก็คงจะหมดไปแล้ว เป็นอนุว่าท่านหลายที่บวชเข้ามาในศาสนาขององค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้ว จงอย่าเป็นผู้เมา ในวิชาความรู้ที่เราได้จากตำรา เพราะว่าวิชาความรู้ที่เราได้จากตำรานี้มีประโยชน์น้อยเหลือเกิน ถ้าเราไม่ประพฤติปฏิบัติ เหมือนกับองค์สมเด็จพระทรงสวัสดิโสภาคท่านกล่าว ความจริงผลที่เราต้องการนั่นก็คือการประพฤติปฏิบัติให้เกิดผล ความจริงการรู้แต่ตำรานี่มันได้กับตัวผมเอง สมัยนั้นผมเรียนนักธรรมและเรียนบาลีเสร็จ <coughs> ก็ออกมาเป็นนักเทศน์ เทศสอนชาวบ้าน ตั้งแต่ทานศีลภาวนา ปฐมฌาน ทานที่1ที่2ที่3ที่4ที่5ที่6ที่7ที่8เทศเรื่องพระโสดาสกิทาคานาคาอรหันต์ผมว่ากล่อยยานิพพานเลย รู้สึกตัวว่าเป็นคนเก่งเป็นคนดี ต่อมาภายหลังมาศึกษาทางด้านความประพฤติปฏิบัติ รู้ตัวว่าปฐมฌานมีองค์ห้าคือวิตก วิจารปีติสุขเอกคตา เมื่อ ทุติยฌานมีองค์สองคือตัดวิตกวิจารเสียได้เหลือแต่ปีติสุขเอกคตา แต่ว่าเมื่อจิตเข้าถึงฌานที่สองจริงๆไม่รู้ คิดว่าหลับไปคิดว่าเผลอไป นี่ในการเรียนแต่วิชาความรู้เอาตำราเป็นพื้นฐาน เอาไปคุยเอาไปสอนชาวบ้านเขาได้แต่ว่าความจริงจิตที่เข้าถึงจริงๆก็ไม่รู้ ก็เช่นเดียวกับพระคันธาธุระฉะนั้นขอบรรดาท่านทั้งหลาย เมื่อเวลาที่เราบวชเข้ามาในศาสนาขององค์สมเด็จพระจอมไตร จงถือการปฏิบัติเพื่อตัด ไม่ให้บรรลุมรรคผลเป็นสำคัญ อย่าถือตำราจะยึดมั่นจนเกินไปอย่าทะนงตัวดีไม่ดีจะตกอเวจีมหานรก เอาล่ะสำหรับวันนี้หมดเวลาเสร็จแล้วขอลาก่อนขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคล สมบูรณ์ผลจงมีแด่ท่านทั้งหลายทุกท่านสวัสดี